สวัสดีครับ บ่าวโตคนบินได้ครับ วันนี้ พาคุณปู่มา ขึ้นท้องฟ้านะครับ ในหนาว ปีหกห้านะฮะ ฝากติดตามชมด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้รุ่นนี้ ยังจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวร่มไปกลางกันนะครับผมว่าจุด จุดนี้ครับน่าจะพอดีนะครับ เพราะว่าลมมันมาจากทางทิศเหนือนะฮะ เนี่ยครับกลางตรงนี้เลยครับเดี๋ยวก็ take off ตรงนี้เลย มาแล้วแล้วมา <laughs> อะไร ละ
ไปแล้ว
เล่นใหญ่เลย ไปแล้วไหม อันนี้แม่มันนะ เออเออ ฮะ แม่มันแม่มัน ให้ให้ดมก่อนให้ดมก่อนแล้วครับน้องจิ๊บ
มาแล้ว
ทีมงานร่มบินสุรินทร์นะฮะ <laughs> แสดงว่าอ่านไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ออกมากำลังจะถึงบ้าน
โอเคเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ด้วย มาตอนนี้อาทิตย์กำลังอัสดงเลยก็พอดีเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะกางร่มนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนมือให้น้องจิ๊บเป็นตากล้องนะฮะลมดีมากลมดีมาก
โหลม ลมดีมาก
ดีอย่างงี้คือกางร่มไม่ยากสบาย ถ่ายช็อตละสิบวิสิบวิตอนขึ้นเรา เปิดทีม มันขึ้นยากมากเลย เปิดทีมไว้เยอะอะ ตอนไอ
ลมแรงมาก ร่มจะขึ้นอย่างเดียว <laughs> ร่มจะขึ้นอย่างเดียว ร่มอยากขึ้นแล้ว
อันนี้ลมมาลมมาเป็นลูกเลยเนี่ย
ลม ลมดีมาก ลมดีมากเลย
หลังจากนั้นก็นำเครื่องมาวอร์มก่อนครับ ก่อนที่จะขึ้นบิน สำหรับเครื่องที่ผมใช้บินอยู่นี่ก็เป็นเครื่องรุ่นแรกๆเลยนะฮะ เป็นเครื่อง เจ อาร์ นะครับ สังเกตดูว่าถังน้ำมันจะอยู่ด้านบนนะครับ จะเป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าหัวกลับนะครับ ก็คือหัวเทียนมันจะคว่ำลง
แรงๆกว่านี้นะ ปึ้ง แรงกว่านี้อีก เหมือนเราตบมันอะ ระวังหน้าตัวเองดึงถอยหลัง ได้ไหม
พร้อมแล้วก็ไปชมเทคแรกเลยนะครับ ว่าคุณปู่จะพาเราขึ้นได้ไหมนะครับ ไปชมกันเลยครับ
คุณปู่ไม่ขึ้น <laughs> คุณปู่เมื่อย <laughs> คุณปู่เมื่อย
ไปเนาะ ฮะ
คุณปู่เมื่อยค่ะ
คุณปู่เมื่อยแล้วใช่
เครื่องไม่ขึ้นเทสที่สอง
เอ๊ะ ทำไมมันไม่ ไม่ไปอ่ะ
มาดูเทคที่สามนะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ไปชมกันครับ ผมก็เร่งเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ ร่มก็ ขึ้นหัวแล้วก็ปล่อย เอ นะฮะปรากฏว่า มันเบี่ยงไปทางซ้ายนะครับ ก็ไปตามลมก่อนนะครับ อัดเครื่องไปนะครับ เหมือนเครื่องไม่ค่อยแรงนะ ถ้าไปตรงนี้ชนต้นไม้แน่นอนนะครับ ตัดสินใจดึงขวานะฮะเลี้ยวไปนะฮะไปข้างหน้า โอเคนะครับ ก็ลอยไปนิดนึงนะฮะลอยไปได้ละ แม่กว่าจะขึ้นได้นะครับ เล่นเอาใจหายใจคว่ำเลยนะฮะ คุณปู่ของเราก็แน่นอนกันนะเนี่ย สำหรับสนามที่ใช้ทำการบินนี่ก็เป็นส่วนเว้าหนึ่งของอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับ ก็เป็นพื้นที่ ที่ชาวห้วยมักจะมานั่ง ชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็ทานอาหารกันตอนช่วงเย็นนะฮะ ก็เป็นพื้นที่ที่เราใช้ร่วมกันนะครับ สำหรับนักบินที่บินอยู่ในช่วงเย็นฮะ ก็จะทราบกันดีว่า พระอาทิตย์กำลังจะตกเนี่ย มันเป็นภาพที่สวยงามมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ชมบรรยากาศด้านบนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปชมกันเลยครับ
กล้องมัว ตอนนี้ดับเครื่องลงแล้วนะคะ กล้องเหมือนมัวมัว คือกล้องมัวมาก ตอนนี้เครื่องลงถึงพื้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน รู้สึกว่ากล้องไม่ค่อยชัด ลงมาที่ สิบแปดนาฬิกา โอ้ยังไม่สิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ชิลมากท้องฟ้าสีส้มทุกคน ดูดูดู
เอาละครับทุกคนครับก็เดินทางมาสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ไปเดินทางกลับบ้านกันเลยนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ไป ไปไกลเลย ไปไกล
ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้
ไปเดี๋ยวเราเก็บเครื่องกันนะ ไปเนี่ยแหละแบบนี้แหละ
บ่าวโตคนบินได้ Bantanon ParamotorOfficial ด้วยนะครับขอบคุณครับ
กลับบ้านกันกลับบ้านกัน พาคุณปู่กลับบ้าน
พาคุณปู่กลับบ้าน
โอเคไป